อำเภอเทพสถิตในช่วงหน้าแล้ง น้ำในบ่อหรือห้วยหนองคลองบึงลดลงอย่างมาก ไม่เพียงพอต่อการทำการเกษตร โดยเฉพาะเกษตรกรชาวสวนผลไม้ เช่นทุเรียนได้รับผลกระทบอย่างหนัก เพราะอยู่ในช่วงกำลังให้ผลผลิต ทำให้ผลร่วงหล่นสร้างความเสียหายให้แก่เกษตรกรชาวสวน นายแสนหลวงปราบ เกษตรกรหมู่ที่ 7 ตำบลนายังกลัก ปลูกทุเรียนประมาณ 20 ไร่ มีการบริหารจัดการแปลงทุเรียนเพื่อลดความเสียหายในแปลงที่จะเกิดขึ้นในช่วงหน้าแล้ง ซึ่งถ้าหากปล่อยไว้ต้นทุเรียนจะตาย เกิดความเสียหายมากยิ่งขึ้น โดยตัดแต่งผลทุเรียนเหลือไว้ต่อต้นไม่มาก เพื่อรักษาต้นทุเรียน การปล่อยหญ้าในแปลงเพื่อรักษาความชื้นของหน้าดิน ลดการระเหยน้ำในดิน และเจาะบาดาลเพื่อสำรองในช่วงหน้าแล้ง เนื่องจากน้ำในลำห้วยไม่เพียงพอ และจัดสรรพื้นที่ให้มีแหล่งเก็บน้ำ โดยจัดทำบ่อปูพลาสติก เพื่อกักเก็บน้ำ ช่วยรักษาต้นทุเรียนให้สามารถยืนต้นได้นานขึ้น เพื่อรอฝนที่จะมาในฤดูฝนที่จะมาถึง